ตอนนี้มีปัญหาของหลายช่องเลยนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องโดนจำกัดเรื่องการสร้างรายได้ คือพอไปดูหลังบ้านคือเป็นปัญหาอย่างนี้นะคะ คือเราไปผิดกฎนะคะ เรื่องการติดเรื่องเนื้อหาซ้ำนะคะ เวลาที่เราจะ แชร์นะคะ หรือเราจะโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเป็นรูปภาพ เราจะต้องจำให้ได้ก่อนนะคะว่าเราเคยแชร์หรือโพสต์ภาพเหล่านี้ไปหรือยังนะคะ ถ้าไปหนึ่งครั้งแล้วสองครั้งแล้วเราไม่ควรที่จะมีครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 การที่เรานะคะโพสต์วิดีโอหรือภาพนะคะ ไป อีกนะคะ ไปซ้ำๆก็จะไปอยู่ในช่องของเรานะคะ แล้วทีนี้ก็จะทำให้ภาพเดิมหรือวิดีโอเดิม ก็ไปซ้ำๆอยู่ในช่องของเรา ก็เลยทำให้เรานะคะมาผิดเนื้อหานะคะ ผิด การสร้างรายได้ของทาง Facebook ที่จะระบุไว้เลยว่าเราFacebook จะไม่ ดันวิดีโอหรือจะโดนระงับการสร้างรายได้ ถ้ามีเนื้อหาที่ซ้ำหรือว่า ไปติดต้นฉบับนะคะ อันนี้พี่ๆเพื่อนๆจะต้องจำให้ได้เลยนะคะ ว่าภาพเหล่านี้หรือวิดีโอเหล่านี้เราเคยแชร์หรือโพสต์ไปหรือยัง ถ้ามีแชร์หรือโพสต์ไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ เราก็คือไม่ต้องแชร์แล้วนะ แล้วเรานะคะ เวลาที่เราแชร์หรือโพสต์ไปแล้ว เราจะต้องไปลบที่แกลเลอรี่ออกให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะเผื่อเป็นการกันลืมของเราเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราลืมเดี๋ยวเราแชร์ไปอีก เดี๋ยวจะมีปัญหาในวันข้างหน้าที่ทาง AI Facebook เขามาตรวจเช็คช่องของเรา เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาทีหลังแล้วมาตามหาว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจะเป็นการเสียเวลาเราด้วยนะคะ อย่างเช่น เพื่อนๆมาช่องแดชบอร์ดมืออาชีพใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆก็มาทำตามที่AI ส่งมาให้นะคะ แล้วทีนี้ตรงนี้เป็นการแชร์โพสต์ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด แล้วเราก็กดเข้าไป ทีเนี้ยวิดีโอตรงนี้นะคะ คือความหมายว่า วิดีโอนี้คือมีการเข้าถึงดี มีประสิทธิภาพที่ดีFacebook เขาก็จะส่งภาพนี้มาให้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าภาพอื่นๆ ยังไม่มีประสิทธิภาพการเข้าถึงที่ดีมากกว่าภาพเหล่านี้ใช่ไหมคะ เขาก็ยังไม่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนๆจะต้องดูว่าเคยโพสต์ภาพเหล่านี้ไปหรือยัง ถ้าเคยแชร์ไปตรงช่องแดชบอร์ดมืออาชีพเคยแชร์ไปครั้งหนึ่งแล้วสองครั้งแล้ว ก็คือไม่ต้องมาแชร์ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เพราะว่าการที่เราแชร์ไปนะคะ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 สิ่งเหล่านี้ก็คือจะไปอยู่ในช่องของเรานะคะ เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องการสร้างรายได้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เราต้อง ดูวิดีโอหรือภาพของเราให้ดีก่อนนะคะว่า ภาพหรือวิดีโอนี้เราเคยแชร์ไปก่อนหน้านี้แล้วหรือยังนะคะ ถ้าเรานะคะไปแชร์โพสต์ซ้ำๆวิดีโอซ้ำๆนะคะ จะทำให้ช่องของเรานั้นมีปัญหาในวันข้างหน้า แล้วเดี๋ยวจะกลายมาเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ก็เพราะว่าเราไปทำผิดกฎในการโพสต์วิดีโอซ้ำๆภาพซ้ำๆเหล่านั้นค่ะ